บีม หนูท้องอยู่นะ หนูกินกาแฟได้ยังไงอะลูก
คนมันง่วงจะให้ทำยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เด็กในท้องนี่มันก็ลูกของหนู ไม่ใช่ลูกของคุณพ่อซะหน่อย
แต่พ่อเป็นห่วงหนูนะลูก
เป็นห่วง เป็นห่วงทำไม ไม่ใช่ผัวหนูซะหน่อย ไม่กินก็ได้
บีม ผัดขิงทานเยอะๆนะ มันมีประโยชน์
ขอบใจ แต่วันหลังไม่ต้องก็ได้นะ
อ้าว ทำไมล่ะบีม
ฉันเบื่อ กิน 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 กินมันทุกวันเลยอาหารเดิมๆแบบเนี้ย ใครมันจะไปกินลง
บีม ทุกคนเขาก็ห่วงหนูกันทั้งนั้นแหละลูก
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องห่วง ผัวแท้ๆของหนู มันยังไม่ห่วงเลย
บีม พี่เดี่ยวเขาต้องทำงาน เขาต้องเหนื่อยทุกวันนี้ก็เพื่อเธอกับลูกนะ
เหรอ บอกพี่ชายเธอด้วย ถ้าจะมาทรงนี้ เตรียมใบหย่าเอาไว้ได้เลย เบื่อเว้ย
พิม
แม่
กินข้าวยังแม่ซื้อส้มตำมาฝาก
หูยกำลังอยากเลยค่ะคุณแม่
ไม่ได้นะคะ
อะไรอีกอะ อย่าบอกนะว่ามันไม่มีประโยชน์
ไม่ใช่ค่ะ ออมกลัวว่าบีมจะท้องเสีย จะส่งผลต่อลูกในท้อง
บีมไม่ต้องไปสนใจมันหรอกลูกไปไปนั่งกินกัน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวแม่ไปเอาจานมาเทให้นะลูกแป๊บหนึ่ง
ค่ะแม่
อืม
แซ่บไหมคะแม่
อย่างแซ่บเลยลูก อืม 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 อืมมีน่องไก่ด้วยเหรอ อืม เฮ้ยหอม อือหือ อืมอร่อยจริง อืม
อามี่ ไม่ร้องนะลูก เดี๋ยวแม่ก็มาแล้วลูก
จะร้องอะไรนักหนาเนี่ย
บีมไปไหนมาเนี่ยลูกหิวแล้ว
ก็รู้ว่าหิวเลยไปทำมาให้นี่ไง
บีมทำไมใช้ชงไม่ให้ลูกกินจากบีมล่ะ
ไม่เอาไม่สะดวกเดี๋ยวยาน เอา เอาให้กินจะได้เงียบ
พี่เดียว
เอาออมมาหาหลานเหรอ
ใช่ แล้วทำไมพี่เดี่ยวต้องมาซักเองล่ะ เพิ่งกลับมาไม่ใช่หรอ ทำไมไม่พักผ่อน พี่เดี่ยวไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวหนูซักให้เอง
ขอบใจนะออม
เอาบีม แม่เห็นอามี่ร้องตั้งแต่เช้าเป็นอะไรอะลูก
ไม่รู้มันเหมือนกันค่ะแม่แหกปากอยู่นั่นแหละ หนูจะประสาทอยู่แล้ว แม่
อะไรลูก
ตอนหนูร้องแม่ทำยังไงให้หนูเงียบเหรอ
จะให้แม่บอกจริงเหรอ
จริงค่ะแม่
นี่ไงเคล็ดลับของแม่ที่ทำให้แกเงียบ บีมใส่น้ำแข็งไปด้วยก้อนหนึ่งจะได้เย็นๆ
รับรองหนูเงียบแน่อามี่
จะบ้าเหรอบีมพี่ไม่ยอมให้ลูกกินหรอกนะ
ไม่ยอมแล้วมีวิธีทำให้มันเงียบไหม
บีมก็ลูกหิว
ก็นี่ไงเอามาให้กินแล้วนี่ไงเร็วๆ
ไม่ พี่ไม่ยอมหรอกบีม
อะไรเหรอพี่เดี่ยว หลานเป็นอะไรร้องดังลั่นเลย
ลูกฉันหิว ฉันก็กำลังจะเอาให้ลูกฉันกินอยู่นี่ไง
น้ำอัดลม
ใช่
บีม เธอยังมีความเป็นคนอยู่ไหม รู้ไหมว่ามันอันตรายต่อเด็กแค่ไหน วันหลัง ถ้าไม่พร้อม ก็ไม่ต้องมีลูก
เออ บอกพี่ชายเธอด้วย วันหลัง ถ้าไม่พร้อม ก็ไม่ต้องมีเมีย
แล้วเธอจะเอายังไง บีม
ฉันต้องการหย่าให้เร็วที่สุด
ไปเถอะบีมไปเที่ยวกัน
ค่ะ
อย่าลืมเตรียมเอกสารในการหย่าให้ครบนะ
ผมขอโทษนะครับคุณพ่อ มันเป็นเวรเป็นกรรมของผมเองครับ
อย่าโทษตัวเองเลยลูก เชื่อพ่อเถอะ กฎแห่งกรรม มันยุติธรรมเสมอ
เอกสารการหย่า โอเค
แล้วไหนล่ะสินสมรส
นี่คือมรดกครึ่งหนึ่งของตาเดียว ต้องเซ็นในเอกสารใบหย่าให้เรียบร้อยก่อน
บีมเร็วลูก
ได้ค่ะ
บีม
อะไร
พี่ขอถามสักคำ บีมไม่รักลูกเหรอ ถ้ามีโอกาสเลือก ระหว่างลูกของเรากับสินสมรส บีมจะเลือกอะไร
บีม
ค่ะแม่
ลูกเรามีกับใครก็มีได้แต่เงินทองขนาดนี้เราไม่ได้หามาได้ง่ายๆนะลูก
ค่ะแม่ เสร็จแล้วค่ะ
ขอสินสมรสด้วยบีมเปิดเลยลูก
ค่ะแม่ แม่
อะไรบีมไหนดูสิ อะไรกันเนี่ย สินสมรสไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
ก็ถูกแล้วไงครับ มรดกทั้งหมดของตาเดี่ยว ผม ยกให้ น้องอามี่ทั้งหมด
อย่างนี้ก็หมายความว่า
ก็หมายความว่า พวกคุณทั้งสองคน เซ็นใบหย่าโดยที่ไม่มีสินสมรสนะสิ
พี่เดียว เราคืนดีกันนะจดทะเบียนสมรสกันใหม่นะ บีมรักลูกรักพี่เดียวนะ
ไป
โอ๊ย
บีม แม่เป็นไงบ้างลูก แต่เดี๋ยวไม่ได้ทำแบบนี้เลยนะบีม ไม่เป็นไรลูก
นี่แหละ กรรม ไม่เคยละเว้นใคร บุญหรือบาปเมื่อไหร่ก็ตามที่เหตุปัจจัยถึงพร้อมบุญและบาปก็พร้อมจะส่งผลทันที จำเอาไว้ กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ
นี่คือชุดชา สิบสองนักษัตรจากยุคราชวงศ์ถังเลยนะ
ราชวงศ์ถังหรือสวนจตุจักร
สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อนออม
ขอบใจ
โถเอ้ย เธอคิดว่าเพื่อนออมมีสวนสัตว์หรือไง ถึงได้เอาเหยือกนักสัตว์มาเป็นของขวัญวันเกิดเพื่อนอ่ะ
น้ำมันสับปะรด
ออมนี่ดีกว่า กระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้ล้านสอง
แพงไปไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
ขอบใจนะ
สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อน
ขอบใจโย
ออม เลดฟองขวดนี้หมักบ่มใต้ดินมากว่าห้าสิบปี
สงสัยจะหมักคู่กับหม้อไม่นาน
ราคาไม่ต้องพูดถึง ล้านหนึ่งซื้อไม่ได้แน่นอน สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อน
ขอบใจนะเดี่ยวแต่เราไม่ดื่มอ่ะ
อุ๊ยของขวัญที่เจ้าของวันเกิดเขาไม่ต้องการ
เสาวรส ลิ้นจี่
เงาะ
เอาล่ะเอาล่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะเอาไปให้ญาติผู้ใหญ่ ท่านสะสมอยู่
รับรองว่าท่านต้องชอบแน่เพื่อนออม
ตามสบายเลยนะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
นั่งไงฉัน
มินจิ
เหมาะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน อ๋อไม่อยู่เหรอ
แกมาทำไมเนี่ยลูกหมู
ก็ มางานวันเกิดเพื่อนออมไง สบายดีไหมบีม
ฉันสบายของฉันมาตั้งนานแล้ว จนแกโผล่หัวมานี่แหละอยู่บ้านนอก
ฉันไปทำอะไรให้เธอเหรอบีม
ก็คนบ้านนอกอย่างแกเสนอหน้ามาให้ฉันเห็นมันทำให้ฉันอารมณ์เสีย
ลูกหมู แล้วนี่เธอมาทำอะไร อย่าบอกนะ ว่ามางานวันเกิดเพื่อนออม
ใช่
เฮ้ย แล้วอย่าบอกนะ ว่าไอ้ที่ถือมา มันคือของขวัญวันเกิด ที่จะเอามาให้เพื่อนออม
แล้วถ้าฉันบอกว่าใช่ มันจะทำไม พวกเธอเป็นอะไรกันมากหรือเปล่า ฉันก็มางานวันเกิดเพื่อนออมเหมือนกับพวกเธอ ไม่เห็นฉันต้องไปแขวะใครเลย
แต่พวกฉันไม่ต้อนรับคนอย่างเธอ แต่งตัวอะไรมา โลคาไร้รสนิยม เป็นฉันฉันไม่กล้าออกจากบ้านหรอกนะ ฉันอาย
เดี๋ยว
ฉันอยากรู้ว่าลูกหมู ว่าของขวัญวันเกิดของเพื่อนออม มันคืออะไร
ระวังนะเดี่ยวเทออกมาเดี๋ยวมันจะเป็นทองแท่ง
อย่านะเดี๋ยว ฉันตั้งใจเก็บมาให้เพื่อนออมนะ
โอ๊ย มะม่วง
เดี๋ยว
แกคงหวังผลประโยชน์จากเพื่อนออมมาสิ ใช่ไหม แกแหกตาดูนู่นของที่พวกฉันซื้อมาให้ไม่ได้ของแพงๆ
ออกไป ที่นี่ เขาไม่มีใครต้อนรับคนอย่างเธอหรอก ออกไป ชิวๆ
กลับไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่บ้านนอกเธอนู่นไป
แน่ ไล่ยังไม่ไปอีกนางตะขบเอ้ย ไป
โทษทีนะ นานนิดนึง
ไม่เป็นไรเพื่อนออม
นี่มันมะม่วงนี่ ลูกหมูมาเหรอ
เออ ใช่
แล้วอยู่ไหน
ไปแล้ว
ลูกหมู
ออม
ลูกหมู
ออม
ลูกหมู จะไปไหน เธอมางานวันเกิดฉันไม่ใช่เหรอ
เออ ใช่
อะไรเหรอลูกหมู
เออคือ
มะม่วง เอามาให้ฉันเหรอ
ใช่ ฉันปลูกเองไม่ใช้ยาด้วยนะ
ขอบใจนะ
อืม ไม่เป็นไร สุขสันต์วันเกิดนะออม
ขอบใจมากเพื่อน
เพื่อนออม
ว่าไงล่ะบีม
เอาของท้องไร่ท้องนามาวางคู่กับของแพงๆแบบนี้ มันก็เสียราคาหมดนะสิเพื่อนออม
บีม ราคามันคือข้อกำหนดของการซื้อขาย แต่ของขวัญที่พวกเธอเอามาให้ฉัน มันคือคุณค่าทางจิตใจ ไม่มีแพง ไม่มีถูกหรอกนะ
เพื่อนหมู หิวไหม
ไม่เท่าไหร่หรอกโยก
กินซาลาเปาก่อนสิ
ขอบใจ เราขอใช้มือนะ
ได้ได้ ลูกหมูซาลาเปาก่อนกินน่ะมันต้องปรุงก่อนนะ
เอาเหรอ แต่แถวบ้านฉันเขากินเลยนะ ไม่ต้องปรุง
ปรุงก่อน เชื่อพวกเราสิ
ได้ได้
ลูกหมูแหวกซาลาเปาออกสิ
ต้องใส่โชยุมันถึงจะได้อร่อย
เดี๋ยวเค็มแบบนั้นเพื่อนหมูจะกินได้ยังไงล่ะ ต้องเติมเผ็ดไปอีกหน่อย
ได้เลย
ว้ายตายแล้ว เห็นแบบนั้นเพื่อนจะกินได้ยังไงล่ะ ต้องเติมน้ำตาลเข้าไปหน่อย
ฉันเองฉันเอง
เอาเยอะๆนะบีม เพื่อนหมูจะได้ไม่เผ็ด
ได้เลย
เอาอีกไหม ใส่ปลาร้าเพิ่มไหม
หยุดนะ ทำอะไรหัดให้เกียรติเพื่อนซะบ้างสิ
เพื่อนออม คนแบบนี้มันไม่มีเกียรติสำหรับเราหรอก ไปให้เกียรติมันทำไม
บีม การให้เกียรติกัน มันเป็นพื้นฐานของความเป็นคน ไม่ว่าเพื่อนจะเป็นยังไง มิตรภาพระหว่างกันและกัน มันสำคัญที่สุด
เออ แต่เพื่อนออม มิตรภาพของเราราคาหลักล้าน แต่มิตรภาพของยายลูกหมู เป็นแค่มะม่วง กับไข่ไก่น้องเน่านะ มันเทียบกันได้หรอ เพื่อนออม
เอาตรงๆเลยนะ ของแพงๆที่พวกเธอซื้อมาให้ฉัน พวกเธอหวังผลประโยชน์ใช่ไหม
ออม ทำไมเธอตีค่าพวกเราแบบนั้นล่ะ
นั่นน่ะสิออม
นั่นน่ะสิออม พวกเราเสียใจนะ
เริ่มจากเธอเลยแล้วกันนะหยก ที่เธอซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาให้ฉันหลักล้าน เพราะพ่อเธอ ได้งานจากบริษัทฉันไปหลายโครงการ รวมๆแล้ว ก็น่าจะห้าสิบล้านได้มั้ง
เออ คือ
ส่วนเธอบีม
อะไรเหรอเพื่อนออม
ครอบครัวของเธอได้งานสร้างตลาด และตึกแถวของฉันไปหลายสิบล้าน แบบนี้มันคือผลประโยชน์หรือเปล่า
เออคือ
ส่วนเธอเดี่ยว
เอ่อ อะไรเพื่อนออม
คุณแม่ของเธอ เป็นนายหน้าขายที่ให้ฉัน จะให้ฉันบอกไหมว่าได้กำไรไปกี่ล้าน
เออไม่ต้อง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 
กลับกัน ลูกหมูเขาเป็นคนต่างจังหวัดก็จริง เขาไม่เคยหวังผลประโยชน์อะไรจากฉันเลย บางครั้ง เขาได้หน่อไม้ได้เห็ด เขาก็ส่งมาให้ฉันกิน สำหรับฉันนะ คำว่ามิตรภาพ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ถ้าพวกเธอยังไม่เลิกนิสัยต่ำตมแบบนี้ ก็อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ไม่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  เพื่อนหมู ฉันขอโทษนะ ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนหมู เราก็ขอโทษนะ เราสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกโยกเราเพื่อนกัน
เราก็ขอโทษนะเพื่อนหมู อภัยให้เราด้วยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้